สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาทุกคน มาที่บางรักนะครับ เป็นถนนเจริญกรุงนะครับ วันนี้เรามา ย้อนเวลานะครับ ย้อนกลับไปกลางศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ ก็ ราวๆพศสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็ได้ทรงประกาศ ว่าชาวจีนที่อาศัยอยู่ในกรุงรัตนโกสินทร์ขณะนั้นนะครับ ควรหยุดการขยายตัวทางทิศใต้ที่ตลาดน้อยนะครับ และทรงอนุญาตให้ชาวยุโรปตั้งถิ่นฐานในย่านบางรัก ซึ่งชาวยุโรปก็ได้ขอให้ทรงสร้างถนนให้นะครับ เพื่อที่จะเดินทางได้สะดวกสบายอย่างที่คุ้นเคยนะครับ จึงกลายมาเป็นถนนสายแรกของกรุงเทพก็คือเจริญกรุงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ย่านบางรักก็เปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลา และกลายเป็นแหล่งของอาคารประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศตลาดบางรักในอดีตนะครับ ตลาดบางรักในสมัยเก่านะครับ เป็นตลาดสดอยู่ในตำบลบางรัก ก็มีมาแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ สมัยก่อนเจ้าของตลาดเดิมคือหลวงนาวา เกนิกรนะครับ หรือว่าโตนะครับ ท่านก็ได้ปลูกสร้างเป็นโรงแถวให้เช่าขายของนะครับ เรียกกันในสมัยนั้นว่าตลาดหลวงนาวานะครับ ต่อมา กิจการไม่ดีนะครับ ท่านจึงขายกิจการให้หลวงนะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดรับซื้อไว้ด้วยเงินพระคลัง ข้างที่พระราชทานเป็นสิทธิ์ขาดแก่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอนะครับ เจ้าฟ้า ยุคน ทิคัมพรนะครับ ต้นราชสกุลยุคน แล้วก็โปรดให้รื้อโรงแถวออกสร้างเป็นอาคารพาณิชย์สมัยใหม่ เปิดให้เช่า เรียกตามชื่อตำบลว่าตลาดบางรักนะครับ ส่วนที่เรียกว่าบางรักนะครับ ก็มีคำสันนิษฐานต่างๆนะครับ เล่ากันว่าบริเวณนี้เคยมีคลองเล็กๆไหลผ่านไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ครั้งหนึ่งมีผู้พบไม้ต้นรักขนาดใหญ่นะครับ อย่างที่เรียกว่าสุงจมอยู่ในคลองนั้น ความใหญ่โตของไม้รักที่พบครั้งนั้นเป็นที่สงสัย และเล่าลือกันถึงที่มานะครับ แต่ก็ไม่มีผู้ใดทราบว่าซุงไม้รักนั้นมาจากไหนนะครับ ก็เลยเรียกว่าย่านนี้ย่านบางรักนะครับ ต่อมาครั้งใดที่เอ่ยถึงสถานที่บริเวณนั้นก็จะใช้ชื่อ ไม้รักเป็นที่หมายนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปคำเรียกไม้รัก ไม่เป็นที่รับรู้ของคนรุ่นต่อมานะครับ จึงกลายเป็นบางรักไปในที่สุดนะครับ ส่วนคลองที่พบซุงไม้รักนั้นเรียกกันติดปากว่าคลองต้นซุง ภายหลังเมื่อถมคลองกลายเป็นตรอกจึงเรียกว่าตรอกซุงนะครับทุกคน นี่ก็คือเรื่องราวของบางรักนะครับ นี่ทุกคนต้นตำรับน้ำขมนะครับ วาวโถยันวอยุนนะครับ บางรัก ร้านนี้เขาเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วนะครับ ร้านเป็นคูหาเล็กๆนะครับ ตั้งอยู่ที่บางรักนะครับ เขาก็จะขายน้ำหล่อฮังก้วยนะครับ น้ำเก๊กฮวย แล้วก็น้ำขม รสหวานขมนิดนึงนะครับ ดื่มง่าย ปัจจุบันก็แก้วละ สิบสอง นะครับ แล้วก็ ขวดหนึ่งก็ ยี่สิบห้า บาทนะครับ นี่ก็คือภาพปัจจุบันนะครับของ ย่านบางรักนะครับ ซึ่งมี ร้านอาหารอร่อยเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านโจ๊กปริ้นบางรักนะครับ ที่เปิดมานานกว่า แปดสิบ ปีนะครับ เอกลักษณ์ของโจ๊กร้านนี้คือมีกลิ่นไหม้อ่อนๆนะครับ ซึ่งเจ้าของร้านเขาก็เฉลยให้ฟังนะครับว่าที่มีกลิ่นไหม้อ่อนๆ จริงๆแล้วมาจากการเคี่ยวนานจนได้กลิ่นไหม้ก้นหม้อนะครับ เป็นโจ๊กร้านปริ้นนะครับ ขายดีมากนะครับ การันตีความอร่อยด้วยรางวัล มิชลินไกด์มากถึง หก ปีซ้อนนะครับ ร้านก็อยู่บางรักนะครับทุกคน ใครมีโอกาสมาเดินย่านนี้ก็ลองแวะมาชิมกันได้นะครับสำหรับ โจ๊กปริ้นนะครับ นี่ครับ ขายดีมากๆนะครับ ก็มีร้านนี่ร้านเจหลีก็มีนะครับ บะหมี่ต้มยำเย็นตาโฟ ของอร่อยเยอะครับย่านนี้ นี่ก็คือเสน่ห์ย่านบางรักในปัจจุบันนะครับ เรามองไปก็จะเห็น ตึกเก่าก็ยังมีอยู่นะครับ เห็นไหมทุกคน อ่ะ อีกร้านหนึ่งนะครับที่อยู่คู่กับบางรักมานานนะครับ ก็คือประจักษ์เป็ดย่างนะครับ ก็เป็นเป็ดย่างเจ้าเก่าย่านบางรักนะครับ ซึ่งคนแถวนี้รู้จักดีนะครับ เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากนะครับ ทั้งขาจรและก็ขาประจำนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยอะนะครับ เป็ดย่างข้าวหอม แล้วก็มีเมนูหลากหลายนะครับ มีทั้งหมูแดงหมูกรอบนะครับ ถือว่าร้านนี้เป็นตำนานคู่บางรักเลยนะครับ สำหรับคำว่าบางรักนะครับ ก็มีคำสันนิษฐาน อีกข้อหนึ่งนะครับเขาว่าในอดีตเป็นย่านที่มีชื่อว่าคลองบางขวางล่างใต้นะครับ เนื่องด้วยเป็นบริเวณที่มีการทะเลาะวิวาทถึงขั้นฆ่ากันตายบ่อยครั้งนะครับ ชาวบ้านจึงขอใช้ชื่อที่เป็นมงคล เรียกย่านนี้ว่าบางรักแทนชื่อเดิมนะครับ ส่วนในปัจจุบันนะครับ บางรักกับความรักดูจะ เป็นความหมายดีในการเริ่มต้นความรัก ชีวิตคู่ที่บางรักนะครับ คู่รักมากมายนะครับ พร้อมใจกัน ไปจดทะเบียน ที่บางรักกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นชื่อมงคลนะครับสำหรับ บางรัก นี่ก็คือเรื่องราวและตำนานย่านบางรักนะครับ